สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวิตามินตัวหนึ่งที่ชื่อว่าวิตามินดี รู้หรือไม่ คนไทยร้อยละห้าสิบมีภาวะขาดวิตามินดี ทั้งทั้งที่ร่างกายของคนเราสามารถสังเคราะห์วิตามินดีเองได้จากผิวหนังเมื่อโดนแสงแดด แล้ววิตามินดีสำคัญกับร่างกายอย่างไร วิตามินดีเป็นสารสำคัญในการควบคุมการหลั่งฮอร์โมนพาราไทรอยด์ที่เกี่ยวข้องกับสมดุลแคลเซียมและฟอสฟอรัสในร่างกาย ช่วยให้มีการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัสในลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด วิตามินดีมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการหลั่งแคลเซียมออกจากผิวกระดูกไปยังกระแสเลือด และมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างกระดูกและสะสมแคลเซียมและฟอสฟอรัสในกระดูก วิตามินดีมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสังเคราะห์สารที่จำเป็นในการสร้างคอลลาเจน และเกี่ยวข้องกับการใช้คาร์โบไฮเดรต นอกจากนี้วิตามินดียังจำเป็นในการทำงานของระบบประสาท ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบกล้ามเนื้อ การเต้นของหัวใจ และการแข็งตัวของเลือด ซึ่งมีความสัมพันธ์กับสมดุลและการใช้แคลเซียมและฟอสฟอรัสในร่างกาย ทำไมเราต้องตรวจวิตามินดี เพราะหากร่างกายขาดวิตามินดีจะทำให้เกิดโรคต่างๆ ดังนี้ หญิงตั้งครรภ์จะเกิดภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ และมีผลต่อการเจริญเติบโตของทารก เนื่องจากขาดกรดอะมิโนขณะตั้งครรภ์ ทำให้เกิดการแท้งแบบธรรมชาติ และพบภาวะการขาดวิตามินดี ทำให้เกิดภาวะครรภ์เป็นพิษอีกด้วย เกิดกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุน ทำให้เกิดโรคกระดูกอ่อนในเด็ก เรียกว่าริกเกต และในผู้ใหญ่เรียกว่าออสติโอโพรซิส มีปัญหาเกี่ยวกับการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย การศึกษาพบว่าผู้สูงอายุที่เป็นโรคกระดูกพรุน มีระดับวิตามินดีต่ำกว่าผู้ที่ไม่เป็นโรคกระดูกพรุน เกิดโรคหัวใจและความดันโลหิต ในกลุ่มผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ผู้ที่มีระดับวิตามินดีต่ำกว่า สิบห้า นาโนกรัม per มิลลิลิตร จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจเป็นสองเท่า มีผลต่อการเจริญเติบโตในเด็ก การขาดวิตามินดีจะส่งผลให้รูปร่างไม่สมประกอบ น้ำหนักลด ฟันผุ การเติบโตช้า ความต้านทานต่อโรคต่างๆ ก็จะลดน้อยลง อาจทำให้เกิดโรคมะเร็ง พบว่าวิตามินดีมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ และวิตามินดียังมีความสัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งรังไข่ หากพบว่าร่างกายขาดวิตามินดีควรทำอย่างไร อย่างแรกให้ทำกิจกรรมที่ได้รับแสงแดดอย่างน้อย สิบห้า นาที จำนวน สองถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ รับประทานอาหารที่มีปริมาณวิตามินดีสูง เช่น ปลาซาดีน ปลาเทา ปลาทูน่า ปลาแซลมอน ทานน้ำมันตับปลา ไข่แดง นม หรืออาหารเสริมวิตามินดี เช่น มาการีน ซีเรียล ขนมปัง การรับประทานวิตามินดีเสริมจะแบ่งเป็น สอง ประเภทคือ วิตามินดีสอง และวิตามินดีสาม ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้เลือกใช้วิตามินดีเสริมโดยประเภทของวิตามินดีจะขึ้นอยู่กับสภาวะและความเหมาะสมของผู้ป่วยแต่ละราย สุดท้ายให้ตรวจติดตามวิตามินดีในเลือดกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของทางโรงพยาบาลอย่างสม่ำเสมอ หรือจะเลือกตรวจวิตามินดีกับทางคลินิกของเราก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการทำความรู้จักกับวิตามินดี เมื่อรู้แล้วว่าวิตามินดีสำคัญกับร่างกายอย่างไร อย่าลืมแวะเข้ามาตรวจสุขภาพ หรือตรวจการขาดวิตามินดีกับทางคลินิกของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ